เปลี่ยนผนังบ้านเดิมๆให้สวยได้มากกว่าเดิมกับ Wall Decoration ผนังตกแต่งที่พร้อมเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้ทุกมุมโปรดของคุณ ด้วยวัสดุดีไซน์สวยหลากสไตล์ อยากเปลี่ยนผนังห้องให้สวยในลุคไหน ก็เลือก มิกซ์แอนด์แมตช์ วัสดุได้ตามใจ เช่นผนังคริสตัลไฮกลอสตัดกับกระจกทอง ให้ลุคเท่ทันสมัยสไตล์โมเดิร์น ผนังลายหินอ่อนตัดกับกระจกเงาเทา เนรมิตบรรยากาศห้องให้สวยหรูหราชวนสะดุดตา หรือสวยคลาสสิกไปกับผนังไม้สไตล์วินเทจตัดกับกระจกเงาทอง ให้ความรู้สึกอบอุ่นทันสมัย ที่สำคัญ การทำผนังตกแต่งยังช่วยปรับโครงสร้างของผนังภายในบ้าน ให้ดูสวยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยคุณสามารถเติมเต็มความสวยงามให้กับพื้นที่ผนังได้สูงสุดถึง สาม เมตร และสวยต่อเนื่องทั่วทุกผนัง ด้วยดีไซน์ที่คุณสามารถเลือกออกแบบได้เองตามใจ และต่อเติมได้แบบไร้ขีดจำกัดค่ะ นอกจากความสวยงามแล้ว การทำผนังตกแต่งยังมาพร้อมฟังก์ชันหลากหลายรูปแบบ เพื่อตอบรับทุกความต้องการใช้งานของคุณค่ะ ผนังตกแต่งจาก SB Furniture มีโครงสร้างที่แข็งแรง สามารถติดตั้งทีวีแบบแขวนผนัง และย้ายตำแหน่งปลั๊กไฟจากผนังบ้านมาอยู่บนผนังตกแต่ง เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกการใช้งาน มาเปลี่ยนผนังบ้านเดิมๆให้สวยได้มากกว่าเดิมกับ Wall Decoration กันนะคะ ไปชมความสวยงามของสินค้าจริงได้ที่ SB Design Square ทุกสาขา